ใส่กระตาเร็วพอกระตาเลยลงไป เบิ่งเนี่ยอื้อนับไหวปะนี่นับถือปะนี่มันจากดอกเกือบยี่สิบผลมั้งเอาหม่องใหญ่ๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะปาดตัว อุ้ย อุ้ย ปาด เป็นเงาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ปูล่ะ นี่ยังบ่พอยังบ่เบิดอีกเปิดปูล่ะยังบ่เบิดอีกปูล่ะโอ้ยเบิ่งเงาเดียวสะอ่อนคักโพดเว้ย นี่วันที่เนี่ยปาดปึงเนี่ยตุปุหูยเงาเดียวเนาะพี่น้องเอ้ยซ้ำดอกเดียวได้เนี่ยเกือบท่อกระตาเลย <laughs> นะครับมันงามมันสวยอีหลีนะครับ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ตัดเอาเลยขามันนะ ปึ๊บโอ้ลมพาลายวะ อู้อู้ อู้งามหลาย แป๊บเดียวพอถึงสิบห้านาทีจ้อยนี่มันเน่านะครับมันเถ่านะครับอู้ขาใหญ่คักเด้ เบิ่งเนี่ยบื้อ บื้อตันจีลือปะ วู้ ตัดขามันก่อนนะครับ จุด พูละธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเด้อมันงามอีหลีนะครับ <laughs> ขามันนะพูละ ตัด จัด งามคักงามคัก ใส่ลงไป โอ้ยแต่ละเงาเนาะ โอ้ยไงบุขึ้นมาเลยพี่น้องเลย ไงขึ้นมาเลยได้เนี่ย <laughs> ตัดเลยนะครับ พูละ โอ้งามคักนะขากระตันพร้อมเบิ่งเนี่ย ปุ้ยเบิ่งเนี่ยเฮ้ยสวย <laughs> ตัด เลยตากฝนนี่เนี่ยเฮ้ยอีอย่างไรอีหล่างามคักเว้ยเบิ่งเนี่ยโอ้ยหมานคักวะอีหล่าเก็บในกระตาเร็ว
หมานก็หมานฝนก็ตก เร็วเร็ววิ่งหนีฝน
อุ้ย อุ้ยฝนเปียก <laughs> เอาหนีหนีฝนหนีฝนไปแล่นแล่นดิ อุ้ยฝนตกแห้งคักนะครับอุ้ยเปียกแท้แท้เปียกคักพี่น้องเอ้ยในกลางป่าเลยเนี่ย ไปอีหลาปะตัวที่ฮอดรถอีกประมาณกิโลกว่านะครับโอ้โหสิอยู่ได้จริงๆสินะครับโอ้มอดยอดเลย